สวัสดีค่ะอาจารย์พิงกี้นะคะ วันนี้วันศุกร์ที่ 19 กันยายนนะคะ เรามาทำนายวันเกิดของท่านที่เกิดในวันที่ 19 กันยายนอายุ 18 ขึ้นไป และทุกท่านนะคะที่เกิดในวันศุกร์นะคะ ทุกๆเดือนเกิดทุกๆปีพศค่ะเรามาเริ่มต้นกันนะคะ อาจารย์ทายให้ 5 คำถามนะคะ การงานการเงิน ความรักสุขภาพและโชคลาภเริ่มต้นที่การงานของเรานะคะไพ่ใบแรกคือ Queen of Pentacles นะคะดีนะคะ โอ้ Wheel of Fortune ทำนายว่าท่านที่เกิดในวันนี้ หรือแม้แต่ท่านที่เกิดในวันศุกร์นะคะ มีโชคดี มีทรัพย์กงล้อมหาโชคเปิดนะคะทำให้ทุกท่านนะคะ มีความสุข มีหน้าที่การงานที่ก้าวหน้าก้าวไกล แล้วก็จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ จะมีการค้าขายในเส้นทางไกลท่านที่รอตำแหน่งงานเป็นไปตามขั้นตอนถือว่าดีมากๆนะ มีผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะ การเงินในบัญชีของท่านไพ่ใบแรกคือ King of Cups โอ้ The Lover นะคะ ทำนายว่าท่านจะมีโชคมีชัยมีเงินในบัญชีเพิ่มขึ้นจากโชคลาภลาภลอยจากการแบ่งปันทรัพย์สินหรือ จากการที่ท่านเคยลงทุนไว้แล้ว หรือแม้แต่คนที่เคยหยิบยืมเงินท่านจะเอานำเงินของท่านมาคืนให้ท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินเยอะๆเลยนะคะ เป็นเศรษฐีนะคะ ทีนี้เป็นเรื่องของความรักไพ่ใบแรกของความรักคือ6ไม้เท้าไพ่ใบที่2คือ The Moon นะคะทำนายว่าท่านที่มีความรักอยู่แล้วให้ประคบประหงมความรักของตัวเองให้ดีๆนะคะ ระวังเรื่องของความน้อยใจ ความไม่เข้าใจกันความเข้าใจผิดกันนะคะ แต่เชื่อว่า เวลาผ่านไปทุกๆอย่างจะดีขึ้นท่านผู้ใดที่รอคอยความรักจะมีความรักเข้ามานะคะ ไม่ว่าใครเข้ามาให้เลือกที่จะพูดคุยให้เลือกที่จะสื่อสารนะคะ เราอาจจะคุยสัก 2-3 คนเพื่อให้ได้เจอคนที่ดีที่สุดนะคะ คุยทีละคนแล้วก็คนไหนไม่ดีเราก็ปล่อยผ่านนะคะ ทีนี้เป็นเรื่องของ สุขภาพไพ่ใบแรกของสุขภาพคือ6ถ้วยไพ่ใบที่2คือ The Tower ไม่ให้ไพ่ใบนึงนะคะ The Emperor นะคะทำนายว่าท่านผู้ใดที่มีอาการเจ็บป่วยอยู่แล้วนะคะ ให้รักษาตามอาการอย่าปล่อยผ่านนะคะ ท่านผู้ใดที่มีสัญญาณเนี่ย ให้ไม่ปล่อยผ่าน ท่านผู้ใดที่ยังไม่ป่วยให้ ดูแลสุขภาพนะคะ อย่าปล่อยผ่านเหมือนกันอย่างเช่นว่าไม่ว่าจะป่วยหรือไม่ป่วยนะคะปรึกษาแพทย์ผู้รู้ทานอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายนอนหลับให้เพียงพอสำคัญเหมือนกันนะคะ แล้วก็อยากให้สวดมนต์นั่งสมาธิกันนะคะ ช่วยได้ทั้งจิตใจแล้วก็ช่วยได้ทั้งร่างกายจริงๆนะคะขอให้ทุกท่าน เพียรทำนะคะสวดมนต์นั่งสมาธิกันนะคะทีนี้เป็นเรื่องโชคลาภและลาภลอยไพ่ใบแรกคือ8เหรียญ Judgment ท่านจะมีข่าวดีนะคะ จะมีคนทางไกลนำข่าวสารมาบอกในของโชคลาภลาภลอยขอให้ได้เป็นเศรษฐีกันนะคะ แล้วก็ท่านผู้ใดที่มีเบอร์ในใจนะคะ ให้ซื้อกับผู้ชายนะคะ มีโชคดีนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ เป็นเศรษฐีเงินแสนเงินล้านกันนะคะ ลักษณะของคนวันศุกร์คนรักสวยรักงามนะคะ เป็นคนที่มีจิตใจดี เป็นคนที่แนะนำเรื่องดีๆ ให้คนมีเมตตานะคะ ทีนี้สีที่ดีคือสีเขียวอ่อน สีขาว สีฟ้า สีไม่ดีคือดำแดงนะคะ เลขที่ดีคือ6 8 15 24 สุขภาพที่ควรระวังคือระบบความเครียด ระบบไต แล้วก็ระบบผิวหนังนะคะ อัญมณีที่ดีคือมรกต เพชร ไข่มุกนะคะ วันนี้เป็นวันเกิดของท่านที่เกิดในวันที่ 19 กันยายน ขออวยพรให้ท่านมีความสุขคิดสิ่งใดสมปรารถนาร่ำรวยเงินทองเป็นเศรษฐีนะคะ ทุกท่านที่รับชมคลิปด้วยเช่นกันนะคะ มีความสุขความเจริญในทุกๆด้านสมปรารถนาก้าวหน้าก้าวไกลนะคะ เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ